สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับผู้ติดตามนะคะของครูปุรีทุกคน วันนี้ครูปุรีก็จะพูดถึงนะคะ มารยาทนะคะ มารยาทของการไลฟ์สด แสงเป็นยังไงบ้างแสงสีเสียงชัดไหมนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ประมาณ8โมง8โมงครึ่งนะคะซึ่งตื่นมาทำภารกิจตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเมื่อวานไลฟ์สดประมาณ3รอบนะคะ มีขายสินค้าด้วย แล้วก็ไลฟ์ PK ไลฟ์เพิ่มผู้ติดตามอะไร3รอบเพราะนั้นก็ตั้งใจว่าวันอาทิตย์เนี่ยต้องทำคลิปไว้ จะได้ลงจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าเราทำงานประจำเพราะนั้นเราต้องบริหารเวลาในช่วงที่เป็นเสาร์อาทิตย์นี้ให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าวันอาทิตย์นี้ครูปุริก็กะว่าจะทำคลิปอะไรให้เสร็จในช่วง 10 โมง พอทำคลิปเสร็จแล้ว เราก็เอาไว้ลงจันทร์ถึงศุกร์ได้นะคะ เราก็ถ่ายไว้เยอะๆ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่มีงานประจำเราจะได้มีคลิปวิดีโอลงไว้ฉุกเฉินจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ทำงานประจำอย่างเต็มที่นะคะ ตอนเย็นหรือไม่ตอนเช้าตี 4ตี 5เราก็ค่อยมาลงคลิปวิดีโอเรื่องก็จะไม่ได้กระทบกับงานประจำเพราะนั้นถามว่าทำไมทำแบบนี้ได้ เราก็ต้องบริหารจัดการนะคะ เวลาของเราให้คุ้มค่านะคะ แล้วก็ทำ บริหารทั้งงานประจำด้วย แล้วก็แต่ตรงนี้มันไม่ได้เสียไม่ได้ บริหารอะไรมากนะคะ แค่เราแบบ เปลี่ยนเวลาจากนอนกลางวัน หรือเปลี่ยนเวลาจากการที่เราเล่นโทรศัพท์ทั้งวันมาทำตรงนี้1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นการบริหารจัดการสำหรับคนทำงานประจำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ เพราะนั้นแล้ววันนี้ครูบุรีจะมาพูดถึงมารยาทนะคะ มารยาทของการไลฟ์สด นะคะ มารยาทของการไลฟ์สดมีอะไรบ้างนะคะ เวลาที่เราไลฟ์สดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการไลฟ์สดมารยาทก็คือ พอเราในช่วงแรกที่มีเพื่อนผู้ติดตามเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาทักทายเราสวัสดีค่ะนะคะ เราก็ทักทายนะคะ พูดสวัสดีค่ะเพราะเขาบางคนเขาจะไม่ได้ทักทายอะไรมาปุ๊บอ่ะ เขาจะส่งของขวัญให้เราเลยนะคะ แต่ทีนี้คนที่มาส่งของขวัญให้นี่เป็นคนที่เราเคยไป support เขานะคะ ที่ครูบุรีสังเกตว่าครูบุรีเคยไปส่งของขวัญให้เขา แล้วเขามาแบบไม่มีแบบ มาไม่ปี่มีขลุ่ยเลย มาแป๊บเดียวแล้วส่งเลย ไม่ได้มีคำพูดทักทายก็ส่งของขวัญให้เลย แล้วก็ขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณแล้วเราก็ปักหมุดไว้ให้ ก็แสดงว่าคนที่ส่งของขวัญเป็นคนที่หนึ่ง เป็นที่นั่งอันดับหนึ่งเป็นผู้ support สนับสนุนคนแรกของเรานะคะ เราปักหมุดของรางวัลที่เขาส่งให้นะคะ กรณีที่ช่องของเรายังไม่เยอะ เนี่ยไม่ถึงพันไม่ถึงอะไรสองสามคนเข้ามาอย่างเงี้ยเราทำได้เราก็ทำนะคะ ปักหมุดไว้แล้วก็แนะนำผู้ชมของเราว่าให้ติดตามให้ กดติดตามเพื่อนของเราที่นั่งอันดับหนึ่งของเราผู้ support ผู้สนับสนุนอันดับหนึ่งของเราเนี่ยแล้วก็ปักหมุดไว้แล้วก็ขอบคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมารยาทอีกอย่างหนึ่งพอเขาวันนี้แล้วหลังจากที่เราขอบคุณแล้ว เรากดตรงรูปนะคะ ตรงรูปที่ปรากฏในหน้าจอ เพื่อที่เข้าไปดูโปรไฟล์ว่าเราติดตามเขาหรือยังนะคะ ถึงแม้บางคนแบบเขาจะมีผู้ติดตามเยอะ แต่โดยมารยาทเราต้องกดติดตามเป็นการให้เกียรติเขานะคะเขาอุตส่าห์มาให้ของรางวัลเรา แล้วก็ไปกดที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็กดติดตามนะคะ อันนี้อย่าลืมเลย เพราะว่าแล้วเราก็บอกเขาว่ากดติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะ คนก็จะไม่ได้บอกเราหรอกว่ากดติดตามด้วยนะคะ หรืออะไรนะคะ แต่เราต้องตรวจเองไปดูเช็คไปแล้วก็กดติดตาม แล้วก็อาจจะถามเขากลับว่าไลฟ์ในช่วงเวลาไหนนะเพราะว่าบางคนเขามา support ส่งของรางวัลนะเขาก็ต้องการฝากช่องหนึ่งสองก็อาจจะฝากเรื่องของการไลฟ์ถ้าเขาเป็นสาย creator คือเป็นนายหน้าสินค้าเขาก็จะ ฝากช่วงเวลาไลฟ์ด้วยนะฝากด้วยนะคะ 12นาฬิกาถึง 14นาฬิกา10โมงถึงอะไรก็ว่าไป แล้วก็ปักหมุดไว้แล้วก็บอกเพื่อนๆของเรานะคะ พูดนำเสนอในระหว่างเราไลฟ์อันนี้เป็นมารยาทนะคะ ข้อที่ 1 ปักหมุดนะคะ ในของรางวัลที่เขาให้นะคะ หรือพิมพ์ขอบคุณค่ะแล้วก็ปักหมุดไว้ อันที่ 2 ติดตามกดติดตามเขา อันที่ 3 อาจจะถามช่วงเวลาไลฟ์นะคะ แล้วก็เผยแพร่พูดออกไปนะคะ เรียกว่ากระจายข้อมูลข่าวสารให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมในการไลฟ์สดของเรา นะคะ เนี่ยก็เป็นมารยาทนะคะ ขอบคุณแล้วก็ปักหมุดของรางวัลของเขานะคะ หรือปักหมุดคำขอบคุณ แล้วก็กดติดตามเขาแล้วก็ ดูในเรื่องของเวลาที่เขาไลฟ์นะคะ แล้วก็พูดประชาสัมพันธ์ให้ อันนี้ก็เป็นมารยาทของการไลฟ์สดเล็กๆน้อยๆที่ครูปุรีนำมาฝากนะคะ ซึ่งก็เป็นเคล็ดลับที่เกิดขึ้น ซึ่งเราไลฟ์สดแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเราก็เลยทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าอ๋อมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็น connection เป็นสายสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมเวลาไลฟ์สดนะคะ เวลาที่มีเพื่อนมาส่งของรางวัลให้ก็อย่าลืมตอบแทนเพื่อนกลับด้วยแบบนี้นะคะ